รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เพื่อรากฐานสังคมไทยที่ยั่งยืน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับมะในรายการ Update Thailand เช่นเคยค่ะ เรายังคงพาคุณผู้ชมมาชมผักสวยๆที่ Res Q Farm กันต่อ ไปดูกันว่าที่นี่จะปลูกผักอะไรกันบ้างนะคะเพื่อหลายๆคนอยากจะนำไปปลูกเพื่อสร้างรายได้ หรือปลูกเอาไว้กินเอง เดี๋ยวตามมะไปคุยกับพี่โบกันต่อได้เลยค่ะ
เมื่อกี้ก็ว่าว้าวแล้วนะคะ เข้ามาตรงเนี้ยว้าวกว่าอีกค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าผักเนี่ยอุดมสมบูรณ์ใหญ่มากเลย
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญแปลกแปลกแปลกหูแปลกตานิดนึงอย่างอันนี้เขาเรียกว่าอะไรอะค่ะ
ครับ เรียกว่าโคโลบีครับ
อืม
โคโลบีเขียวมันจะเหมือนคะน้าผสมกะหล่ำเรียกว่าภาษาไทยเป็นกะหล่ำปมก็ได้ครับ
ค่ะ กะหล่ำปม
ใช่ครับก็ดู
อุ๊ย
ลูกเขาใหญ่มากเขากินได้ทั้งปมตรงนี้หัวก็กินได้ใบก็กินได้
กะหล่ำกะหล่ำเป็นเด็กมีปัญหานะคะเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่าเขามีปม ล้อเล่นนะคะเอออันนี้ใหญ่มากเลยอะใบทางด้านหลังนี้ก็ใหญ่มาก
<laughs> ประมาณนั้น เออเออ ครับ ครับ
ใบอย่างนี้นี่ถือว่าแก่ยังคะหรือว่ายัง
เราจะกินใบแก่มันครับอันนี้เป็น
หรือว่ายัง
ตระกูลเคล
อ๋อ
คนละอย่างกันที่กระหล่ำปมอยู่กระบะนี้แต่พวกนั้นจะเป็นเคลแล้ว
อ๋ อ พวกนี้เคล
เคลจะเป็นคะน้าต่างประเทศอ่ะ
อ
เรียกว่าคะน้าฝรั่ง
ืม
ครับเคลนี่จะไปปั่นกิน
ได้ อืม
แมกนีเซียมสูงเป็นเคลนี่เป็น เขาเรียกอะไร superfood อ่ะเป็นซูเปอร์ผักอ่ะ
อืม อืม
ซูเปอร์ผักเป็นผักที่มีคุณค่าทางอาหารสูงมาก
อ
ปั่นกินไปทำตากแห้งทำเป็นผงไปโรยให้คนสูงอายุกินงั้นเขาขายกันเป็นใบเลยนะ
ืม ค่ะ
แต่โดยเฉลี่ยแล้ว4
ใบหนึ่งเท่าไร
ใบร้อย
ใบอย่างเงี้ยเนี่ยเหรอคะ
ใช่ครับใช่ครับเฉลี่ยแล้ว4
อย่างงี้
ใบร้อยใช่ครับ
อ๋อแพงมากเลยอะ
โลละประมาณ 400 ถึง 600บางที่1 ถึง 1,000 บาท งั้นสำหรับคนที่ปลูกผักคะน้าธรรมดาได้โลละ30อ่ะโลในผักนี่โลละ300อย่างเงี้ย
อืม
ผมว่าก็ปลูกอย่างนี้ดีกว่าไหมถูกไหม
ต่างกันเลยเนาะ
แต่ต้องหาตลาดก่อนนะว่าจะตลาดจะอยู่ที่ไหนอย่างไรอะไรเงี้ย
อืม อ
ครับ
ืมแต่ราคาสูงมากเลย
ครับ แต่ดูขนาดเห็นไหมอันนี้พี่โบอยากให้เห็นว่านี่ในกรุงเทพ
อ๋อ ค่ะ อืม
แล้วดูขนาดแล้วไม่ใช่ดินเลยนะเห็นนะคำว่าไม่ใช่ดินคือดินเดิมไม่ใช่เลยที่เหยียบอยู่เนี่ยเป็นพื้นดินที่เป็นดินเหนียว
ค่ะ ค่ะ
ทำอะไรไม่ได้เลย ถ้าโมแต่แบบปรุงดินเนี่ยเสียเวลาเอากระบะมาวางซื้อดินถุงมาใส่เอาปุ๋ยคอกใส่รดน้ำจบแล้ว
อา อืม จบเลย
แค่นี้เองขี้เกียจไหมดู
อืม ก็ขี้เกียจค่ะ
ขี้เกียจดีครับที่นี่ต้องเน้นขี้เกียจ
ก็เหมาะกับคนที่เคยใช้ชีวิตอยู่ในกรุงแล้วถ้าเกิดอยากจะกลับไปที่บ้านก็ใช้วิธีการเนี้ย
ใช่ ครับ
ก็ง่ายดีด้วยใช่ไหมคะ
ง่ายที่สุดง่ายที่สุดไม่ต้องตัดหญ้า
เออคุณผู้ชม
ยังมีแปลงข้างหลังอีกไปดูแปลงข้างหลังอีกไหม
อาไปค่ะ
อ่ะไปเดินตรงนี้กันไป
เพื่อรากฐานสังคมไทยที่ยั่งยืน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
อีกหนึ่งไฮไลท์นะคะที่มะยังไม่เคยเห็นเลยนะคะปกติแล้วก็จะเคยเห็นในคลิปวิดีโอที่อยู่ต่างประเทศเสียมากกว่ากับการที่จะปลูกพืชแบบ
ครับ ครับ
เป็นชั้นๆๆๆๆมาที่เนี่ยอันนี้แหละที่ม้าบอกนะคะอันนี้คร่าวๆมีประมาณกี่ชั้นนะคะของพี่โบ
ครับ ตัวนี้ ฝั่งละ6
ฝั่งละ6
2ชั้น2ด้านมี12ชั้น
โอ
12ชั้นเท่ากับว่าชุดเนี่ยได้ผักเพิ่มขึ้นเป็น
้ เป็น 12เท่าอะ
10 12 12เท่า
12เท่าเลยอะ
ใช่ครับโดยทั่วไปเนี่ยของต่างประเทศเนี่ยเขาจะใช้ปั๊มน้ำ24ชั่วโมง
ค่ะ อืม
พี่โบก็มาแก้ไขใหม่เอาเขื่อนฝายแก้มลิงเข้ามาใส่พี่โบสูบน้ำขึ้น5นาทีใส่เขื่อน
เนี่ยเหรอคะ
ปล่อยน้ำกว่าจะหมดเขื่อนใช้เวลาอีก25นาที
อ๋อ
กลายเป็น30ดังนั้นชั่วโมงหนึ่งทำงาน10นาที12ชั่วโมงกลางวัน120นาทีอันเนี้ย ใช้เวลา2ชั่วโมงต่อวัน
อื
แค่นั้นเองประหยัดไฟมากครับใช้ไฟประมาณ
ม
10%
แล้วอย่างงี้นี่คือจริงๆแล้วอย่างสมมุติว่าคนที่อยู่ในคอนโดเพราะว่าพื้นที่แคบ
ครับ
หรือว่าอาจจะเป็นบ้านทาวน์เฮาส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็สามารถที่จะเอามาดูแล้วก็ไป
ครับ
adapt ได้เลย
ชุดนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อเหตุการณ์นี้เลย
เนาะ อ
แต่ที่สำคัญคือพี่โบยังไม่มีขายเท่านั้นเองพี่โบก็มองว่ามาเรียนรู้สิเดี๋ยวพี่โบสอนให้
ืม ค่ะ เออ
ทำได้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยว่ากันมาเรียนรู้ก่อนจริงๆอยากให้มาเห็นก่อนเห็นไหมว่าสภาพสีเนี่ย
อืม ค่ะ
จะรู้ว่าเรื่องนี้สำคัญมากเรื่องแสง
ค่ะ
ถ้าคุณปลูกแล้วคุณไม่มีความเข้าใจเรื่องแสงนะไม่ใช่ว่าปลูกทุกต้นจะขึ้นเห็นไหมคนที่เอาไปปลูกซื้อชุดปลูกผักสำเร็จรูปไปปลูกตามบ้านแล้วไม่สำเร็จตั้งเยอะตั้งแยะ
ตาย
ใช่ครับเพราะเขาไม่เข้าใจ
เคย เคยมาด้วยเหมือนกันค่ะ <laughs> ไม่รอดนะคะ
อะไร เพราะเขาไม่เข้าใจไง เขาไม่เข้าใจเรื่องแสงว่าแสงเนี่ยต้องประมาณไหนไม่เข้าใจเรื่องแดดบางทีปล่อยให้เขาตากแดดมากเกินไปก็อยู่ไม่ได้
อา อืม ก็ไม่ได้
น้อยเกินไปก็ไม่ได้
อืม
น้ำเขาไหลแล้วอากาศเย็นไม่พอก็ไม่ได้
ค่ะ
อาหารไม่พอก็ไม่ได้
อา
มาเรียนรู้กับพี่โบหน่อยเดี๋ยวพี่โบสอนให้
ค่ะ อา
มาดูเลยว่าฟาร์มพี่โบทำยังไงมี30โรงเรือนนะ
อืม
แล้วมาขอเจ้าหน้าที่ว่าขอเข้าไปดูในฟาร์มเขา
ค่ะ
จัดการให้ครับ
อืมผักของเรานี่จริงๆแล้วมีความแตกต่างจากที่อื่นยังไงคะ
พี่โบพยายามเลี้ยงผักให้เป็นลูกคุณหนู
ค่ะ
ก็คืออ่อนแอ ลูกคุณหนูนิดนึงอ่ะคือแบบเป็นเด็ก
อืม ค่ะ
เด็กที่ไม่เคยตากแดดตากฝนไม่เคยอะไรเลย
อืม
แล้วก็ดูสิจะสังเกตว่ามันจะอ่อนแอมากมันจะเหมือนสาหร่ายทะเล
มันดูบางมากเลยอะค่ะบาง
เหมือนบางเหมือนสาหร่ายทะเลเลยที่สำคัญคือเขาไม่เคยโดนสารเคมีเลย
อื
ยาฆ่าแมลงสารเคมีเขาไม่เคยโดนเลยดังนั้น
ม ค่ะ
ที่นี่เขามีแคปชั่นเป็นของตัวเองว่าถึงไม่สวยเลิศเลอแต่เธอโคตรปลอดภัย
ว่า โอ้โฮ
เพราะเขาอ่ะไม่เคยตากแดดตากฝนและเขาไม่เคยโดนยาฆ่าแมลงที่สำคัญอาหารพืชที่ให้ทางน้ำเนี่ยเป็นอินทรีย์
อืม
เขาจึงไม่ได้สมบูรณ์เหมือนผักเคมี เราจึงต้องมีแคปชั่นเป็นของตัวเองผักเคมีกอใหญ่มากเลยใบเขียวเข้มใบหนาแข็ง
อืมๆ ค่ะ หนาเต๊อะ
แข็งมากเลยงั้น
อื ม
พี่โบจึงสู้ไม่ได้เลยเพราะพี่โบไม่ใช้เคมีพี่โบก็เลยเอาแคปชั่นมาใช้
ค่ะ อืม อืมๆ
ถึงไม่สวยเลิศเลอแต่เธอโคตรปลอดภัยไม่สวยแต่แซ่บมาลองผักเรา
ค่ะ ไม่สวยแต่แซ่บนะคะอืม
ใช่ครับที่สำคัญคือให้ความรู้นะสำหรับคนที่คิดว่าจะเอา
ค่ะ ค่ะ
กินผักแล้วมันไม่อร่อยอ่ะ
ค่ะ
กินผักแล้วมันขมอ่ะจริงๆมันเกิดจาก3กรณีใหญ่ๆนะ3 กรณีใหญ่เช่นผักจะขมก็ต่อเมื่อเขาเครียด
ค่ะ อ๋อ
ผักเครียดได้ไง ความร้อนจะทำให้เขาเครียดแล้วเขาจะสร้างยาง
อ
มันจะขมืดังนั้นช่วงบ่ายๆเราจะปิดแสงให้เขาและเราจะไม่เก็บผักตอนบ่ายหรือเย็นไม่เก็บผักเราต้องเก็บผักเช้าให้เขานอนให้อิ่มตื่นมาสบายใจแล้วเราเก็บผักที่นี่ต้องไม่รู้ตัวว่าตาย
ม ค่ะ อา อืม
พอเราเก็บไปปุ๊บ เข้าปากเลย
อ๋อ
นะครับเขาจะยื้อยังสดอยู่ข้อที่2 ผักจะเครียดจะขมก็ต่อเมื่อเขาเจอปุ๋ยเคมีเยอะๆสะสมสารอาหารมากเกินไปก็จะขม
อืม อืม ก็ขม
แล้วก็3ผักที่แก่ก็จะสร้างยางเช่นกันก็จะขม
ค่ะ
เราต้องเก็บผักไม่ให้เกิน45วัน
อา
ต้องไม่ให้เขาร้อน
อา
นะครับแล้วก็ไม่ใส่ปุ๋ยเคมี ที่นี่ผักที่นี่ยังไงก็หวาน
อืม อ๋อโอ๊ยเพิ่งรู้เลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ แล้วก็ ครับ
แล้วผักเคี่ยนนี่เราเปิดเพลง
ไม่ต้องถึงขนาดนั้น
ตืดๆอ๋ออันนี้นะคะนี่เป็นแค่คร่าวๆนะคุณผู้ชมที่ถือว่าเป็นไฮไลต์เลยนะคะเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าอยากจะลองปลูกแล้วก็มีแบบว่าพื้นที่จำกัดด้วยนะคะอะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่โรงเรือนอื่นๆกันต่อเลยนะคะไปค่ะ
ครับ ครับ ครับผมไป
เราก็มาอีกโรงเรือนหนึ่งนะคะคุณผู้ชมต้องบอกเอง <chuckles> ว้าวมากเลยค่ะถึงขั้นต้องมานั่งดูแบบนี้เลยนะคะสำหรับผักประเภทที่เอาไว้ทานเป็นสลัดเนี่ยนะคะคุณผู้ชมจริงๆแล้วถามพี่โบ้นิดหนึ่งอันเนี้ยเราสามารถปลูกเป็นระบบน้ำที่เป็นไฮโดรได้
ใช่ครับจริงๆเราก็มีทั้งสองแบบเลยในฟาร์มเรามีสองแบบเลย
อืม ค่ะ
ครับ
แต่พอมาดูในดินแบบเนี้ยโอ้โฮงามมากแน่นมากอะ
ต้องบอกก่อนพี่โบ้อะมองว่าจริงๆอะ
ค่ะ
เป้าหมายปลายทางพี่โบ้เป็นแบบนี้แหละ
อืม
แต่ว่าพี่โบ้วาง concept ว่าสูงสุดจะคืนสู่สามัญ พี่โบ้เคยทดลองทำแล้วพี่โบ้เหนื่อยกับการมาพรวนดินมาปรุงดินมา
อืมๆ
ทำให้ดินมันดีพี่โบ้ก็เลยคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวไปลองทำอย่างนั้นก่อนอันนั้นมันง่าย
อืม
แค่เอารางมาวางเอาเม็ดผักใส่ถ้วยเอาไปแล้วก็ไปเอาหินใส่แล้วไปวางในรางแล้วก็ปล่อยน้ำให้มันไหลอันนี้มันง่ายไง
ค่ะ อา
แต่มันก็ออกมาได้แต่ถามว่าดีเท่าไหมไอ้นี่ดีกว่า
ค่ะ อันนี้ดีกว่า
ดูสิเมื่อกี้ใบของเราบางๆคุณลูกคุณหนูมากเลยอันนี้จะแบบ
ใช่ค่ะ โอ้โฮนี่แบบดูดิ
แข็งกรอบเห็นไหมแข็งแรงอันนี้ขนส่งง่าย
อืม ค่ะ
ไม่มีการช้ำที่บอกว่าสูงสุดคืนสู่สามัญคืออย่าวันนี้เวลาให้เด็กทำเกษตรอย่าให้เขาเหนื่อย
ค่ะ อืม
อย่าให้เขาร้อน แล้วก็อย่าให้เขาได้เงินน้อยทำให้เขารู้สึกว่าทำเกษตรเนี่ยมันต้องมีรายได้
อืมๆๆ ค่ะ
ต้องไม่เหนื่อยแล้วก็ไม่ตากแดด
อืม อา
ฟาร์มนี้จะสังเกตฟาร์มนี้จะไม่มีตากแดด
อื
ทั้งฟาร์มครับ
มนะคะแล้วก็พอเขารักตรงนั้นเสร็จเผื่อเขาจะได้ลองมาเอ๊ะถ้าเรามาปลูกกับดินล่ะ
อ่า
เขาอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่บางทีเขาก็จะ
อ่าแต่มันจะดีกว่า
เออ
ใช่ครับจริงๆเนี่ยชนะเลิศจริงๆปลูกผักดินชนะเลิศพี่โบก็ให้ใจกับเกษตรอินทรีย์นะแต่พี่โบบอกอย่าเพิ่งลองเอาลองง่ายๆก่อน
อืม ให้ลองง่ายๆก่อน
ง่ายๆก่อน
เดี๋ยวลองยากๆแล้วพอมันแบบไม่ได้ดังหวังหรือว่าเหนื่อยก็
ก็จะเลิกซะก่อนใช่ครับเลิกซะก่อน
ไปแล้ว เลิกไปเลยนะคะต้องบอกว่าเด็กรุ่นใหม่ก็เป็นอย่างเงี้ยหมดแหละ
ครับ
ตัวม้าเองก็เป็นเหมือนกัน
ครับ <chuckles>
อะเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปชมโรงเรือนอื่นๆต่อกันค่ะ
ได้ครับ
และตรงนี้นะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมที่ใครที่อยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับ การปลูกพืชด้วยไฮโดรโปนิกเนี่ยนะคะแต่ว่าที่สำคัญก็คือพอเราเข้ามาเราเห็นถึง
ครับ
ระบบนวัตกรรมอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยเดี๋ยวเราจะไล่เรียงกันให้ฟังนะคะคุณผู้ชมอย่างที่บอกกันไปนะคะว่าตัวของพี่โบเนี่ยเน้นในเรื่องของ
อา ครับ
พลังงานใช่ไหมคะคือพี่โบบอกว่าที่เนี่ยไม่มีการเสียเงินค่าไฟเลย
พลังงานใช่ครับ ครับ ครับ
ใช่ไหมคะตอนนี้ระบบต่างๆทำงานแล้วตั้งแต่พัดลมไซส์เล็กไซส์ใหญ่ทำงานหมดเลยแล้วก็ระบบน้ำด้วย
ครับ แล้ว ปั๊มน้ำใช่ครับ
อ๋อ
ใช่
แต่ทีนี้เดี๋ยวจะให้ทางของพี่โบค่ะช่วยอธิบายถึงกลไกของการทำงานไฟจนที่เราเห็นลมเย็นๆพัดผ่านพวกเรา
ครับก็อย่างนี้เราแก้ไขก่อน
ค่ะ
จริงๆไฮโดรโปนิกอะใครใครก็รู้ว่าไฮโดรโปนิกต้องปั๊มน้ำ24ชั่วโมง
เพื่อให้น้ำ
เพื่อให้น้ำมันหมุนทั้งวันใช่ครับแต่นี้แบบพี่โบก็มามองว่าในฐานะช่างศิลป์ที่โง่ๆอย่างพี่โบเนี่ยพี่โบมองว่าเฮ้ยทำไมต้องปั๊มกลางคืนด้วยวะกลางคืนขอตัดได้ไหม
ค่ะ อืม
ถ้ากลางคืนตัดได้ขอตัดพี่โบก็เลยเอางี้เอาเป็นว่ากลางคืนพืชอ่ะไม่ได้สังเคราะห์แสงพืชไม่ได้ต้องการอาหาร
อืม ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องการออกซิเจนแต่ต้องการน้ำพี่โบทำรางตรงเอาน้ำขังไว้หน่อยนึงกลางคืนปิดพอกลางวันเฮ้ยปั๊มน้ำ12ชั่วโมงยากว่ะ
เออ ค่ะ อืม ค่ะ
ค่าไฟไม่มีเปลืองทำไงดีจะประหยัดค่าไฟเลือกปั๊มน้ำไปเก็บในที่สูงก่อนพี่โบก็สร้างเขื่อนขึ้นมานั้นถังในที่สูง
อ
นะครับ
ื
งั้นรางเนี้ย5รางเนี่ยจะดูดขึ้นไปถัง200ลิตร5 นาทีเต็มถัง
ม ค่ะ อา
หยุดปล่อยบังคับให้เขาลงมาอีก25 นาที
ค่อยๆอ๋อ
เขาจะปล่อยด้านนู้นครับเขาจะวิ่งมาทางนี้
ค่ะ
แล้วก็ตกลงไปที่แก้มลิงงั้นสร้างเขื่อนสร้างฝายสร้างแก้มลิงเข้ามาปุ๊บ
อ
น้ำก็จะวนื ดูด 5ปล่อย25
ม
30นาทีต่อ1รอบ
ค่ะ
ชั่วโมงหนึ่งทำงาน10นาที
อืม
12ชั่วโมงกลางวันเห็นไหมก็ใช้ระบบเดียวกันหมดเลย งั้นเขื่อนฝายแก้มลิงก็ทำงานทุกวัน
อืม อื
แล้วเราก็ใส่อาหารพืชลงไป
ม แค่นั้นเอง
ครับผม
จบเลยง่ายๆเลยนะคะได้ทั้งระบบน้ำแล้วก็ในเรื่องของไฟด้วย
ครับ ครับ
ที่สำคัญยังคงเน้นในเรื่องของพัดลมด้วยใช่ไหมคะ
การโฟลว์อากาศสำคัญในนี้เราไม่ฉีดยาฆ่าแมลงดังนั้นถ้าเราไม่ปิดกั้นผนังรอบด้านนี้เราอยู่ไม่ได้หรอกแมลงเข้ามาโจมตี
ค่ะ ค่ะ อืม
เราทีนี้เราปิดผนังรอบข้างในจะร้อน
ค่ะ
ร้อนก็ต้องแลกด้วยการสร้างพัดลมเพื่อโฟลว์อากาศ
อื
ให้อากาศในนี้เคลื่อนที่นะครับ
ม ค่ะ
ถ้าแมลงหลุดเข้ามาทำไงก็สร้างโครงไส้ไก่
อา
ให้ข้างล่างนั้นเย็นพอเย็นปุ๊บแมลงจะไปอยู่ส่งกบส่งเขียดเข้าไปกิน
ค่ะ อา
ครับก็จะได้ในเรื่องของการ กำจัดศัตรูพืช
ไปด้วยเลยนะคะ
ไปด้วยใช่และที่นี่ปลูกผักง่ายมากนะ
ค่ะ
ที่นี่เราหินใส่ถ้วยเห็นไหม
นี่
นี่คือหิน
นี่นะคะหิน
ใช่ครับทีนี้เอาหินใส่ถ้วยแล้วเอาเม็ดผักใส่ พอ45วันเขาก็โตอย่างนี้
ก็โตโอ๊ยดูรากเขาสิ
ใช่ครับ ใช่ครับเห็นไหม
อ๋อ
เนี่ยลองดูข้างใน
ค่ะ
ลองดูข้างในมีแต่หิน
เนี่ยนะคะหิน
เอาถ้วยนั้นวางได้เลยครับ
เนี่ยอันนี้ก็หิน
อันนั้นคือถ้วยที่มันไม่ขึ้น
อืม
ที่นี่จะไม่มีการอนุบาลตัวไหนไม่ขึ้นปล่อยมันเลย
ก็ ช่างมัน
ที่นี่เข้าโรงเรียนประจำนะ ให้มันเกิดที่นี่และตายที่นี่
ค่ะ
ก็คือเขาก็จะ เพาะเมล็ดที่นี่เลยนะครับเอาหินใส่ถ้วยไม่ใส่แล้วก็มาวางตัวนี้ประมาณ30กว่าวันแล้ว
อืม อ๋อ
เกือบ40วันแล้วครับตัวนี้ได้อายุเก็บละ
อื
ผักเราเห็นไหมไม่ได้กอใหญ่เหมือนคนอื่นเขานะ
ม ใช่ค่ะ
ที่อื่นเขาจะกอใหญ่บึ้มเลยใบแข็งเป๊กเลยที่นี่จะแบบประมาณนี้ครับ
เออ สิ่งสำคัญนะคุณผู้ชมถ้าเราไปดูที่โรงเรือนอื่นน่ะ ความยาวใช่ไหมคะ
ส่วนมากจะยาวแค่ 6 เมตร
จะ เออ
อันนี้ยาว15 เมตร พี่โบก็ไปถามเขาว่าทำไมต้องทำ6
อืม
เมตรเขาบอกว่า
เออ
เดี๋ยวผักมันสารอาหารมันไปไม่พออันนี้ต้นสุดท้ายลองดูต้นแรกพี่กับต้นสุดท้ายดิ
อืม มันก็ยังสวยเหมือนกัน
มันก็เสมอกันถ้าต่างกันนิดนึงก็รับได้แต่ถ้าเกิดที่ต้นใหญ่อันนี้รับไม่ได้ถูกไหมพี่ว่าทดลองมาแล้วสรุป
อา อื ม ค่ะ
ยิ่งยาวมากมันจะสะสมความร้อนเท่านั้นเองแต่พอสั้นมากๆเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าปั๊มน้ำมันจะเปลือง
ค่ะ อืม
ปั๊มต้องใช้ปั๊มหลายตัว
อา
ตัวนี้3 6 38นี่ก็ เท่ากับ2โต๊ะครึ่งนะอันนี้15 เมตร2โต๊ะครึ่งครับ
อืมอืม นะคะอะเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมค่ะไปชมโซนอื่นๆกันต่อเลยนะคะเดี๋ยวขอยลโฉมความสวยงามของผักสลัดที่นี่กันก่อน
ครับ
แหมคุณผู้ชมคะวันนี้พี่โบพาเราเนี่ยชมฟาร์มมาแล้ว
ครับ
ผักต่างๆเราเห็นไปเราก็อยากจะกินไปแล้วนึกว่าตัวเองเป็นหนอนไม่ใช่นะคะคุณผู้ชมทีนี้เราก็เลยจะพาคุณผู้ชมค่ะมาดูอีกส่วนหนึ่งนะคะซึ่งถือว่าเป็นไฮไลท์เหมือนกันก็คือ
<laughs> ครับ
Res Q Cafe นั่นเอง
ครับ
ใช่ไหมคะเห็นปั๊บนี่คือจะต้องสั่งเลยเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเป็นอเมริกาโน่กับมะพร้าว
ครับ มะพร้าวโอเค
นี่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของเราด้วยไหมคะ
ใช่ครับเป็น signature ฟาร์มดูดขึ้นมา แล้วก็ยกหลอดขึ้นมาจนถึงขมมาเร็วหน่อยก็ได้ครับเดี๋ยวเต็มปากก่อน
ความหวานนะที่เราดูดครั้งแรกนะคะคือจะอยู่ข้างในส่วนของปากเรา
<laughs> ครับ ครับ
แล้วก็พอเรากลืนไปนะมันจะไล่จากหวานไปขมเลย
มันจะขม ใช่ครับหรือจะขมมาหวานอันนี้แล้วแต่สบายใจเลือกเอา
เรามาเข้าถึงในเรื่องของอาหารกันดีกว่านะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่สเต็กก่อนละกันสเต็กของเรานี่เป็นสเต็กอะไรอะคะ
ครับ อันนี้ก็จะเป็นสเต็กหมูพริกไทยดำ
ค่ะ
ตัวสเต็กทำไมจะต่างเราจะมีเห็นไหมปังชีส
อืม ค่ะ
มีตัวหมูน้ำจิ้มแจ่ว
อุ๊ยมีความข้าวคั่วด้วยใช่ไหมคะ
ครับเป็นข้าวคั่วและความหวานจากน้ำผึ้งด้วยนะครับที่เป็นใส่ลงไปเนี่ยมันไม่ใช่หวานจากน้ำตาลเป็นใช้น้ำผึ้ง
อืม อร่อยมากเลยอะ
ใช่ครับแล้วตัวแป้งปังชีสเนี่ยแทนข้าวเหนียว ทำหน้าที่เหมือนข้าวเหนียวนะครับ
อร่อยมากเลยอะ
ครับ
กลมกลืนมากเลยอะค่ะคุณผู้ชมอันเนี้ยหอมมาก
แล้วก็ตัวยำตัวนี้ก็เป็นผักทั้งหมดที่อยู่ในฟาร์ม
คลุกเลยนะคะ
จะมี ต้นกระสัง มี watercress มี
อืม
ต้นอ่อนผักบุ้งต้นอ่อนทานตะวันที่เราปลูกอยู่เราดีไซน์น้ำยำให้รสชาติเป็นคนไทย
ค่ะ
ยำเนี่ยจะเป็นยำที่กลางๆไม่ใช่เผ็ดแล้วก็ไม่ได้จืดผักเราสดมากที่สำคัญคืออะไรรู้ไหม
อืมกรอบมากเลยค่ะ
ผักเนี่ยมันยังไม่รู้ตัวว่ามันตายเลยนะ
แปลว่ามันแกล้งตาย
ไม่ใช่ครับมันยังอยู่ในฟาร์มอยู่เลย
มันปลอมตาย คือมันเข้าใจว่ามันยังอยู่นั้นอยู่
แล้วเราเพิ่งเก็บมาเมื่อกี้เอง
ผักนะคะคุณผู้ชมคือมีความกรอบมากเลยอะนี่ก็ถือว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งสูตรสำเร็จด้วยที่ดูแลเอาใจใส่แล้วก็ผักเนี่ยมีรสชาติที่ดีเยี่ยมไม่ว่าจะเอามาทำสลัดประเภทยำแบบนี้
อ่า
นะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาต่อกันที่
ครับ พิซซ่า
พิซซ่า
พิซซ่าที่นี่ต้องบอกก่อนเรามีเตาถ่าน
อืม
เราใช้เตาถ่านอบเลย
ค่ะ
ใช้เตาฟืนที่เรียกว่าเตาฟืนนะครับตัวนี้เป็นหน้า
ตัว
Thousand Island ออกเป็นซีฟู้ดนิดนึงครับน่าจะเป็นกุ้งกับปลาหมึกแล้วก็สับปะรด
แล้วก็มีสับปะรดผสม
ใช่ตัวนี้จะออกหวานอันนี้เด็กจะชอบจะไม่ใช่ฮาวายจะไม่ใช่ Hawaiian จะไม่ใช่อะไรแต่ตัวอัตลักษณ์ของแป้งเราเนี่ยเป็นบางกรอบ
อืมหวานค่ะใช่ค่ะ อืม จะบอกว่าคุณผู้ชมค่ะไม่ต้องไปใส่ซอสหรือปรุงอะไรเพิ่มเลย
ครับ
อันเนี้ยรสชาติอะโอเคมาก
อ่า
อันนี้ก็ต้องแนะนำเลยแล้วก็กลิ่นหอมความถ่านของเขาอะ
อ่า
เออเวลาอาหารเนี่ยถ้าเกิดผ่านพวกฟืนอย่างเงี้ยมันจะมีความหอมเฉพาะ
หอมฟืน ครับ มีกลิ่นเฉพาะใช่
เออที่เนี่ยแนะนำเลยนะคะแล้วก็แผ่นบางด้วยเหมาะกับคนที่แบบว่ารักษาหุ่นอะ
ครับ นิดนึง
ถ้าเรากินแป้งเยอะไม่ได้เดี๋ยวอ้วนเดี๋ยวอ้วนนะคะ
<laughs> ครับ ต้องบอกก่อนว่าจุดเจตนาพี่โบในการสร้างฟาร์มนี้คือสร้างฟาร์ม
ค่ะ อืมค่ะ
ไม่ใช่สร้างร้านอาหารแต่ร้านอาหารเป็นแค่
ไม่ได้อา
option เสริมเป็นการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร
ค่ะ อืม
แล้วก็สอนคนที่อยากทำธุรกิจเกษตรว่าถ้าคุณจะทำขายผักต้นละ10 บาทเนี่ยแต่คุณเอาผัก3ต้นมาใส่ในจานเนี่ยคุณขายได้เกือบ 200เลยนะ
โอ้โฮใช่ไม่ต้องแปลกใจเลยบางทีอะถ้าเกิดต้นทุนด้วยความผักอะมันสดแล้วมันหวานของมันมาอยู่แล้วอะส่วนที่เหลือก็คือแค่เอานั้นผสมนี่หน่อยก็คือก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วนะคะสำหรับเรื่องอาหารแล้วก็ที่สำคัญก็ไม่ได้ชูเรื่องอาหารไปเท่าไรแต่ว่าอันเนี้ยพูดเลยว่ายังไงแล้วสำหรับมะอาหารเป็นสิ่งสำคัญสำหรับมะมากมะก็เลยให้10เต็ม10เลยนะคะคุณผู้ชมอะงั้นเดี๋ยวเอาเป็นว่าขอตัวทานต่อเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้หิวมากๆเลยโดยเฉพาะกับพิซซา
ครับ <laughs> ครับผม ครับ ครับอ่ะตามสบาย
มาเลยค่ะ
โอเค
คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าตั้งแต่ต้นทางไปจนถึงปลายทางที่เราได้ไปนั่งทานอาหารที่คาเฟกันต้องบอกว่าที่นี่ถือว่าใช้ทุกอย่างได้คุ้มมากๆเลยนะคะถ้ามาที่เนี่ยถือว่าครบเครื่องทุกอย่างเลยแต่สิ่งที่สำคัญนะคะคุณผู้ชมว่า
ครับ
Update Thailand ของเราเนี่ยที่เราพาคุณผู้ชมมาที่นี่แตกต่างจากทุกๆครั้งที่ผ่านมาเนื่องจากว่าที่นี่นอกจากว่าจะเป็นฟาร์มเกษตรที่ใช้ในเรื่องของเกษตรพอเพียงแล้วก็การประหยัดต้นทุนโดยเฉพาะกับในเรื่องของค่าไฟที่และไม่ต้องเสียค่าไฟเลยนะคะเพราะว่าเราใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ทั้งหมดด้วยกันนะคะก็เลยทำให้ที่นี่เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งต้นแบบที่ใครที่อยากจะมาลองเรียนรู้เพื่อที่จะลองไปทำคือเราไม่ต้องทำเหมือนพี่โบ้ทั้งหมดเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะเราเลือกไปทำสักอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนถ้าเราชอบเรากลับมาเรียนรู้ใหม่ แล้วก็เอาไปต่อยอดใหม่นะคะสุดท้ายแล้วค่ะพี่โบ้ขาฝากสักนิดนึงนะคะว่าที่นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยว
ครับ
สำคัญมากมาเที่ยว
ครับ
ถ่ายรูปสวยๆได้ความรู้กลับไปด้วยที่นี่เปิดกี่โมงถึงกี่โมงยังไงคะ
ครับ ตัวฟาร์มเนี่ยเราเปิด9โมงถึง6โมง
9โมงถึง 6โมง
แต่คาเฟ่ที่อยู่ด้านหน้าเราเปิด10โมงถึง2ทุ่มครับ
ค่าเข้าเฉพาะแค่ฟาร์มเสียเงินไหมคะ
ไม่เสียครับ
ไม่เสียฟรีด้วย
แถมมีบุคลากรแถมมีเจ้าหน้าที่คอยพาเดินแล้วมีรอบ 10โมงกับบ่ายโมง
อืม ค่ะเป็นอย่างงี้ทุกวันไหมคะหรือว่าเสาร์อาทิตย์เป็นหลัก
มา เป็นอย่างนี้ ปกติจะเน้นเสาร์อาทิตย์วันธรรมดาส่วนใหญ่จะเป็นหน่วยงานนัดเข้ามา
อืม
หน่วยงานเข้ามาจะมีกิจกรรมเลยมีปลูกผักมีเก็บเห็ดถ้าเกิดจะนัดมาเป็น10คน20คนอะไรเงี้ยแต่ช่วงนี้โควิดนะครับต้องเรียนก่อนก็เราเว้นระยะห่างอันนี้ก็จะงดกิจกรรมหลัก
อ๋อ ค่ะ อา แต่ว่าสามารถที่จะมาเดินแล้วก็สอบถามอะไรเพิ่มเติมได้เลย
เดินดูได้ใช่ครับใช่ครับรักษาระยะห่างแล้วก็ new normal นิดนึงช่วงนี้เราต้องปรับตัวนะครับ
อืม ค่ะในขณะเดียวกันที่นี่ก็ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมคนไหนที่อยากจะได้ผักกลับไปหรือว่าอยากจะไปลองปลูกเองก็มีจัดจำหน่ายแล้วก็ซื้อเราลองไปดูเผื่อไม่แน่คุณอาจจะปลูกแล้วประสบความสำเร็จกว่าทุกครั้ง
ครับ ครับ
แล้วก็ค่อยกลับมาเรียนรู้แล้วก็เอาไปทำใหม่ก็ได้นะคะยังไงแล้ววันนี้เวลาของรายการ
ครับผม
Update Thailand หมดกันแล้วนะคะคุณผู้ชม วันนี้ทางรายการเองต้องขอบคุณพี่โบ้เป็นอย่างมากเลยนะคะ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะครั้งหน้าพวกเราจะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวที่ไหนยังไงแล้วก็ฝากติดตามกันด้วยละกันนะคะแต่ว่าอย่าลืมค่ะทุกการท่องเที่ยวทุกการออกจากบ้านพกหน้ากากผ้าหรือว่าหน้ากากอนามัยเป็นของตนเองด้วยและทางที่ดีพกเจลแอลกอฮอล์เอาไว้ด้วยก็ดีมากๆเลยนะคะและที่สำคัญก็คือต้องเว้นระยะห่างกันเอาไว้ในช่วงนี้สำหรับวันนี้มาแล้วก็ทีมงานรวมถึงกับพี่โบต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ